สิ้นสุดการรอคอย บิวจักรพันธ์ประกาศข่าวดีทำกรี๊ดทั้งเอเชีย comeback แล้วหลังจอดดราม่าถูกแฟนเก่าอ้างทำร้ายร่างกายตั้งท้องคบซ้อนสำหรับบิวจักรพันธ์ พุทธา ซึ่งวันนี้หนุ่มบิวได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัวครั้งแรก พร้อมแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบิว is back ท่ามกลางแฟนคลับนับแสนทั่วเอเชียฮือฮา บอกคิดถึงเขาจำนวนมาก ล่าสุดหนุ่มบิวโพสต์อีกครั้งผ่าน IG @BiwDoLove ระบุข้อความบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา พลังใจจากพวกคุณคือพลังของผมทำให้ผมไม่จมปลักอยู่กับความเศร้านำมันมาเป็นพลังคิดและ ซ้อมลงมืองานนี้ด้วยตัวเองวันเกิดปีนี้ทุกคนจะได้เจอผมคนใหม่เกิดใหม่ จะได้เจอกับบิวที่รักตัวเองมากขึ้น จริงใจกับตัวเองและทุกคนมากขึ้น รอชมกันนะครับ Throughout this whole time, the love and support from you all are the strength that keep me from drowning in despair. I have used the love everyone gave as fuel to create and prepare this coming project by myself. This year's birthday, I want everyone to meet with the new me. I have been reborn as the new Bill, who love himself more. I am becoming more sincere and authentic with myself and everyone else. Please be patient and wait to meet this better version of me. เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Bill is back.